ไม่ โอ้ no no ไม่เอา ไม่เอา เอ้ยแป๊บหนึ่งนะผมยายนายจะเกิดอย่างนี้ไม่ได้นะอ๋อ no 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 โฮโฮโฮนี่ vein bone meal ใช่ไหมก็คือบนบล็อกหญ้าบล็อกดินอะไรแบบนี้ แล้วดูดูเราปลูกบนบล็อกหิน ฉลาดที่สุดในสามโลกฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะไปเล่นนะครับเอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบแปด กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำเครื่องปั๊มทรายกันนะฮะซึ่งเครื่องปั๊มทรายเนี่ยฮะก็คือทรายแบบนี้นั่นแหละแปะนี่ไอ้ทรายอันนี้เนี่ยฮะมีประโยชน์กับเรามากเข้าใจไหมมันสามารถทำกระจกให้เราก็ได้ใช้ในการทำอุ้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดดังนั้นฮะทรายพวกนี้เนี่ยฮะมีความสำคัญโอเคป่ะแล้วเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาใช้บั๊ก Minecraft ให้เกิดประโยชน์นิดนึงจากทรายก้อนเดียวเราก็จะมีมากมายมหาศาล <laughs> สุดยอดเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกันเลยแล้วกันฮะผมขอทำกล่องเก็บของนิดนึงฮะคือเราต้องมีการเตรียมตัวเข้าใจไหมมันจะมีของที่เราจะต้องเตรียมค่อนข้างเยอะมากเดี๋ยวขอทำกล่องเก็บของนิดนึงนะฮะอันดับแรกฮะเราต้องการสลามเข้าใจไหมฮะซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ฮะเราก็ได้เตรียมสลามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นก็ถือว่าโอเคแล้วก็เตรียมบล็อกทรายหนึ่งบล็อกฮะใช่ฮะใช้ทรายแค่อันเดียวชีวิตเราก็จะสบายมากยิ่งขึ้นอ่าแล้วขั้นตอนต่อไปฮะเราต้องการกระดูกจำนวนมากด้วยเช่นกันเพราะว่าเราจะต้องเออใช้บั๊กอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะคือคลิปนี้เนี่ยฮะอาจจะไม่สามารถใช้ได้ในบางเซิร์ฟเวอร์โอเคป่ะเพราะว่าแบบบางเซิร์ฟเวอร์เขาก็จะแบบกันเอาไว้ไงแต่ว่าเราสามารถใช้ได้เพราะว่าเราเป็น Minecraft ปกติอันนี้สับขั้นสูงนะฮะอย่างที่บอกคือบางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอาจจะกันเอาไว้ก็คือพวกเซิร์ฟเวอร์ paper อะไรพวกเนี้ยฮะเขาจะกันพวกเออปั๊มทรายเอาไว้นะฮะแต่ว่านั่นแหละฮะเราสามารถใช้ได้นั่นเองฮะก็ถ้าเกิดใครที่เล่น single player หรือเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยฮะก็สามารถปั๊มทรายได้ด้วยเช่นกันฮะเอากระดูกมาฮะเราต้องการกระดูกที่เยอะมากๆโอเคเอากระดูกมาอันนี้ผมยังไม่เปิด shader นะฮะในคลิปนี้ขออนุญาตยังไม่เปิดเพราะว่าเราจะต้องเข้า Nether แล้ว Nether มันมืดมากๆเข้าใจป่ะฮะเราจะต้องตามหาเห็ดสีแดงโอเคป่ะถ้าเกิดใครมีเห็ดสีแดงแล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยฮะวิธีตามหาเห็ดสีแดงที่ง่ายที่สุดนะฮะให้เข้าไปใน Nether โอเคป่ะฮะรอแป๊บหนึ่งฮะใน Nether เนี่ยมันจะมีทรายอยู่ค่อนข้างเยอะมากๆและมันก็จะอันตรายด้วยเช่นกัน oh no ไม่ oh no no ไม่เอาไม่เอาเอ้ยแป๊บหนึ่งนะผมยขอเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงนะครับผมขอจัดการกับไอ้เจ้าลูกชิ้นนี้แป๊บหนึ่งผมไม่จัดการแล้วผมไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> ไปแล้ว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 เอ้ยเราบินได้นี่บินไปเลยบินไปเลยนี่ สะใจแล้วอู้ตกตกตกสะใจลืมไปไงว่าเรามีปีกแล้วเราก็บินแล้วก็โฉบไอ้เจ้าปลากระโฮได้เลยใช่ปะเออชีวิตดีดีโอเคกลับมาเรื่องของเรากันต่อตามหาเห็ดแดงฮะเนี่ยมันจะชอบมีตัวอะไรมาขัดขวางเราแบบนี้นั่นแหละฮะ โอเคเห็ดแดงมันต้องอยู่สักที่หนึ่งแถวๆนี้ย้ำว่าเห็ดแดงนะไม่ใช่เห็ดสีน้ำตาลโอเคป่ะฮะครั้งนี้เราต้องใช้เห็ดสีแดงซึ่งเห็ดสีแดงอ่ะอย่างอันนั้นนะฮะมันคือเห็ดสีน้ำตาลนั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเราต้องการเห็ดสีแดงซึ่งเห็ดสีแดงมันน่าจะอยู่สักที่ ที่เรามองไม่เห็น เพ <laughs> ราะถ้าเราเห็นเราก็จะเจอ เราต้องการเห็ดสีแดงฮะโอเคเราเจอเห็ดสีแดงเรียบร้อยฮะคือเออโอ้โอ้ไม่เดี๋ยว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 โอเคครับเราได้เห็ดสีแดงเรียบร้อยแต่ว่าแป๊บหนึ่งนะเออ ไอเจ้า ไอเจ้านี่นี่ไอเจ้าตูดเมิกนั่นแหละครับน่ารำคาญมากเลยเอาเห็ดสีแดงมาฮะนี่นี่นี่เห็ดสีแดงอันนี้ใช่เก็บมาเลยใช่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 โอเค อ่ะฮะ จริงๆอันเดียวก็เพียงพอแล้วแหละฮะแต่ว่าเอามาเยอะๆก็ปลอดภัยไว้ก่อนฮะผมหมั่นไส้เป็นการขออนุญาตฮะมัน แบบว่าหมั่นไส้เป็นการส่วนตัวนิดนึงนะฮะที่ผ่านมานี่คือเราแบบโดนไอ้เจ้าปากกระโฮแกล้งเยอะไงครั้งนี้ได้เวลาเอาคืน <laughs> อ่ะกลับบ้านกันไปเลยแล้วกันฮะไม่ต้องเสียเวลาบินไปเลยแวบ ทางกลับบ้านอยู่ไหนเนี่ยพอเราบินมันก็ไม่ชินลูกตาเหมือนกันเนาะ ทางกลับบ้านอยู่ตรงนี้โอเคปากกระโฮอีกแล้วนายจะเกิดอย่างนี้ไม่ได้นะอ๋อ no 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 โฮโฮโฮ หาเรื่องไหมล่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะฮะ ฝากไว้ก่อนเถอะพวกนายนี่นายก็เหมือนกัน ฝากไว้ก่อนเถอะนั่นแหละฮะโอเคฮะกลับบ้านมันมันจะเกิดเรื่อยๆอย่างนี้จริงๆใช่ไหมฮะ เหนื่อยอ่ะโอเคฮะเราได้เห็ดสีแดงเรียบร้อยเรากลับไปที่โลกปกติของเรากันดีกว่านะฮะโลกนรกอันนี้มันโหดร้าย <laughs> โอเคตอนนี้เป็นเวลากลางคืนเรียบร้อยใช่ไหมเป็นเวลากลางคืนเรียบร้อยเราต้องเอาไงดีอะมันมันเวลากลางคืนอะนอนก่อนไหมอ่านอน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  โอเคขั้นตอนต่อไปฮะเราต้องการบล็อกอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะแป๊บหนึ่งนะเราต้องการบล็อกที่ใช้ในการต่อตัวแป๊บหนึ่งนะยืมแป๊บหนึ่งเราจะต้องปั๊มเห็ดแดงเยอะๆโอเคป่ะฮะเพราะว่ามันมีโอกาสพังค่อนข้างเยอะโอเคฮะก็ทำตามฮะก็ต่อขึ้นมาแบบนี้อ่านั่นแหละฮะแล้วก็ต่อแบบนี้นิดๆหน่อยๆอ่าขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกโอเค เย่เย่ประมาณแบบนี้อ่าอ่าอ่าลงมาข้างล่างฮะแล้วก็ทุบข้างบนออกให้หมดจึบ จึบผมก็ไม่ได้เอาที่ขุดมาเนาะเอ้า ที่ขุดมีก็ไม่บอกเออขอโทษตาถั่วเข้าใจป่ะฮะแล้วจากนั้นฮะเราก็จะวางเห็ดแดงลักษณะแบบนี้นะฮะอ่าถ้าวางไม่ได้ก็ขุดลงไปนิดนึงอ่าปึ๊บโอเคฮะวางเห็ดแดงลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคป่ะหลังจากนั้นฮะเอากระดูกออกมาฮะเราต้องการกระดูกเยอะมากๆถ้าเกิดเราไม่มีกระดูกก็ไม่เป็นไรก็ทำเครื่องหมักแล้วก็ทำ bone meal เอาก็ได้ฮะเนี่ยเราต้องการแค่เพียง bone meal แบบนี้เนี่ยฮะแต่ว่าเราต้องการเยอะๆใช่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 อ่า ฮะเราต้องการ bone meal ใช่และเราก็จะเอา bone meal เนี่ยฮะมาใส่เข้าใจไหมอ่าทุบตรงนี้ออกให้หมดฮะเคลียร์ตรงนี้ออกนิดนึงเอาหญ้าออกให้หมดนะสำคัญนะฮะเอาสิ่งก่อสร้างหรือเอาบล็อกเอาหญ้าตรงแถวนี้ออกให้หมดโอเคแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะคลิกขวาปึ๊บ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 ทำไมมันไม่โต หลังคาต่ำเกินไปเหรอ อืม อ่ะคลิกขวาไปเรื่อยๆฮะด้วย โอเค <laughs> นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ หลังจากนั้นฮะเราก็ทุบออกได้เลยโอเค และพอเราทุบออกเนี่ยฮะถ้าเกิดสมมุตินะถ้าเราใช้ที่ขุด fortune ผมไม่แน่ใจนะว่าเราจะมีโอกาสได้เห็ดเยอะกว่าเดิมหรือเปล่าอ่ะเนี่ยเราก็ทุบปุ๊บ ปุ๊บมันนี่ไงเห็นป่ะฮะมันจะมีโอกาสได้เห็ดคืนมาตอนแรกเรามีเห็ดแค่อันเดียวใช่ป่ะนี่ไงเรามีเห็ดหลายอันแล้วโอเคทุบไปเรื่อยๆเย่เย่เออนั่นแหละฮะเราจะต้องปั๊มเห็ดนั่นแหละฮะเราก็จะทุบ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 อ่า อ่า แปะไฟข้างบนนิดนึงเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์อีกทีนึงฮะทุบเอ้ยใช้ที่ขุดสิเราก็จะทุบทุบทุบแบบนี้นั่นแหละฮะเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ แล้วเราก็จะเอาเห็ดของเราเนี่ยฮะใส่เข้าไปในนี้โอเคเก็บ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 และขั้นตอนต่อไปฮะเรามาเตรียมอุปกรณ์ redstone กันดีกว่าฮะคือในการทำพวกวงจรเครื่องปั๊มทรายเนี่ยมันจะต้องมีพวก redstone เข้าใจป่ะฮะดังนั้นเรามาเตรียมอุปกรณ์กันดีกว่าเราต้องการ redstone เยอะๆอ่ะฮะ เราต้องการ redstone เยอะๆโอเคแล้วก็เตรียมพวกนั่นแหละอุปกรณ์ redstone อ่ะผมก็จะไม่พูดเยอะแล้วกันฮะพวก redstone torch repeater อะไรพวกเนี้ยฮะทำมาให้ครบโอเค มันต้องใช้หินเรียบในการทำพวก redstone repeater ถูกต้องป่ะฮะนี่ไงฮะแล้วก็มีหินเรียบเต็มไปหมดเลยโอเค ทำ redstone torch นิดหนึ่งฮะปิ้ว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 บึ๊ดแล้วก็แบบนี้อ่าฮะถามว่าสามอันพอไหมมันก็พอโอเคป่ะฮะแต่ว่าเผื่อแบบมันหายอะไรเงี้ยเราทำไปเยอะๆเกินๆก่อนฮะทำเกินไม่เสียหายเพราะว่าอนาคตเนี่ยเราจะต้องทำวงจรอีกเยอะมากมายดังนั้นก็เอา redstone มาเผื่อๆไว้ก่อนและอันต่อไปที่ขาดไม่ได้ฮะนั่นก็คือ piston นั่นเอง piston เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ redstone ที่ใช้ในการดันบล็อกใช่ไหมทำมาอ่าเราต้องการหิน oh no โอ้ไม่นะแป๊บหนึ่งนะฮะเราต้องการหิน cobblestone ซึ่ง เราไม่มี cobblestone โอเคครบแล้วหรือยังก็ขาดเหล็กนะฮะขาดเหล็กโอเคฮะเอาเหล็กมาแบบนี้โอเค เราค้นหาเลยฮะ piston นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการเราต้องการ piston ทั้งหมดกี่อันฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าใช้ทั้งหมดห้าอันโอเคป่ะแต่ว่าในกรณีนี้เราจะทำเกินๆเอาไว้ก่อนเผื่อแบบมันหายทำมาสักประมาณแปดอ่าเจ็ดอันก็ได้นะฮะโอเคและว่าด้วยอันนี้เนี่ยฮะมันเป็น piston ธรรมดาถูกต้องป่ะฮะเนี่ยมันยังเป็น piston แบบธรรมดาธรรมดาแบบนี้เราต้องทำให้มันเป็น sticky piston ก่อนก็คือเอามารวมกันกับ slime ที่เราเพิ่งได้มาแป๊บหนึ่งนะฮะจึ๊บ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 แบบนี้นั่นแหละฮะแล้วเอา piston มาครับรวมกันกับ slime แบบนี้เย้แค่นี้ของก็น่าจะครบแล้วล่ะใช่ไหมครบแล้วเนาะ น่าจะครบแล้วล่ะขอติ๊กขอคิดก่อนขอคิดก่อนติ๊กตอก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 แล้วเราก็เตรียมของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะก่อนที่เราจะมาเริ่มสร้างกันฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยตัวผมเองนะฮะหูแมวนั่นเองฮะซึ่งหูแมวอันนี้เนี่ยฮะเป็นแบบเดียวกันกับที่ผมใส่เป๊ะๆเลยนะฮะซึ่งของผมเนี่ยฮะผมใส่ที่มันเป็นแบบเหล็กโอเคป่ะฮะก็อันนี้เป็นแบบเหล็กเหมาะสำหรับคนที่แบบใส่คู่กับหูฟังหรือคนที่แบบหัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าเกิดสมมติใครที่แบบหัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็มีเป็นแบบพลาสติกด้วยเช่นกันฮะอันนี้ก็จะแบบสบายกว่าอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่คนชอบฮะก็ชอบแบบให้มันแน่นๆหรือชอบแบบหลวมๆก็แล้วแต่ถ้าชอบหลวมๆก็แบบพลาสติกถ้าชอบแบบแน่นๆก็แบบเหล็ก แต่แบบเหล็กเนี่ยฮะมันจะใส่คู่กับหูฟังแบบนี้ได้อะไรอย่างนี้ไงซึ่งถ้าเกิดสมมติใครสนใจครับลิงก์อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับพร้อมโค้ดส่วนลดไม่มีครับขอโทษโค้ดส่วนลดไม่มีครับเย่มาเข้าไปใน Nether กันเลยแล้วกันนะฮะเราจะใช้ทางลัดที่เราเคยสร้างกันเอาไว้ฮะแล้วเราก็จะมีเพื่อนมาอีกใช่ไหมสวัสดีฮะโอ้ผมเกลียดพื้นที่บริเวณตรงนี้จังเลยผมอยากจะทำทาง Nether ให้มัน แอกนะฮะอยากทำทาง Nether ให้มันดีๆเหลือเกินฮะสักวันฮะเราจะทำโอเคป่ะฮะหลังจากที่เรามีฟาร์ม Ocean Monument เสร็จแล้วฮะผมขอ แวบโอเคนี่ไงฮะมันทำให้การเดินทางของเราสบายมากเลยนะก็สักวันฮะสักวันแล้วเราก็มาโผล่ที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะต้องมาตรงนี้ถูกต้องป่ะฮะโอ้เราต้องเคลียร์ตรงนี้ออกให้หมดก่อนอ่ะทุบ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 เดี๋ยวเวลาสนุกแล้วสินะฮะเคลียร์ของเก่าออกให้หมดฮะนี่ฮะขุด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 ออกให้หมดเลยใช่แจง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  ลาวาข้างล่างตัวนี้ก็เอาออกด้วยเช่นกันฮะจะเก็บไว้ทำแมวอะไรล่ะใช่ไหมฮะเอาออกให้หมดนะอุดไปเลยอุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุดอุดอุด เอาออกให้หมดซะขั้นตอนต่อไปฮะอาจจะเป็นขั้นตอนที่ปวดหัวสำหรับบางคนนิดนึงฮะคือขั้นตอนต่อไปเนี่ยฮะประตูเนี่ยมันมีขอบขอบตรงนี้ถูกต้องป่ะฮะเราต้องทำลายไอ้เจ้าขอบประตูตรงนี้ก่อนซึ่งอันนี้เป็นการใช้ Bug โอเคป่ะฮะเออปกติทำไม่ได้นะฮะเนี่ยคือเราทุบไม่ได้ถูกต้องป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันทุบไม่ได้เราจะต้องใช้ Bug ฮะก็เราจะใช้เห็ดสีแดงอันนี้เนี่ยฮะในการทำลายประตูนั่นแหละฮะลงมาข้างล่างแบบนี้ สมมุติขอบประตูอยู่ตรงนี้โอเคป่ะฮะขอบประตูอยู่ตรงนี้เราก็จะเว้นมานิดนึงนะฮะเว้นมาแบบนี้อ่ะแล้วเราก็เว้นมาอีกนะฮะอ่ะเผื่อจะมองไม่เห็นนี่ประตูถูกต้องป่ะเว้นมาแบบนี้อ่ะขุดลงไปฮะปึ๊บก็จะเป็นลักษณะคล้ายแบบนี้ประตูเว้นหนึ่งบล็อกแล้วก็เจาะรูลงไปโอเค วางเห็ดเข้าไปฮะและหลังจากนั้นฮะเราก็จะ เคลียร์พื้นที่รอบๆตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ เอาลาวาออกนิดนึงปิ้วปิ้วปิ้วลาวาออกเป้าเป้าเป้า มาคลิกขวากันเลยฮะปิ้ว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 ว้าวเกลือโอเคฮะมันอาจจะมีโอกาสเกลือดังนั้นเราก็เอา bone meal มาเพิ่มฮะโอเคมันต้องได้แล้วนะ ทำไมไม่ได้ไอ้ยา อ่ะขุดรอบข้างออกสักนิดนึงเผื่อมันจะทำให้ชีวิตดีขึ้นมั้งมาเร็วออกมาเร็วโอ้ เกลืออ่ะพืชสุดท้ายอ่ะบึบบึบบึบบับบับบับมันไม่ติดเหรออย่าบอกนะเขากะเขาแก้แล้วอ่ะไม่น่านะเขาไม่น่าแก้นะ หรือหลังคาต่ำเกินไปเกี่ยวเหรอ เราอาจจะต้องใช้ bone meal เยอะกว่าที่เราคิดนะเนี่ยฮะเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปทำเครื่องหมักแน่เลยฮะจึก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 ติดสิลูก <laughs> มันไม่ติดนะ โอ้เราต้องไปหา bone meal เพิ่มเติมแล้วมั้งเนี่ยติดเถอะขอร้องปรีดปิดปีด นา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 ตุ้มตุ้มตุ้มตุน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  ใช้ไม่ได้แล้วเหรออืมหรือเห็ดผมมันใช้ไม่ได้เอ๊ะหรือว่าเห็ดมันมันต่ำเกินไปเอ๊ะทำไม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 เห็ดมันใช้ไม่ได้ ไอ้ยงงนะเนี่ยจริงจังอ่ะอ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะงงนะเนี่ยทำไมมันไม่ได้วาย ตัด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 หมด bone meal หมดเรียบร้อยฮะโอ้ยตายเดี๋ยวขอไปหา bone meal เพิ่มเติมแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาทีเดียวฮะ คือตรงนี้เนี่ยฮะผมได้ทำการทดลองเรียบร้อยแล้วผมได้ปลูกเห็ดโอเคป่ะเนี่ยผมได้ปลูกเห็ดตรงนี้และประตูเนี่ยเห็ดมันลบประตูทิ้งได้นะก็เลยแบบเอ๊ะเขาก็ยังไม่ได้แก้ bug นี่เนาะงั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปหา bone meal เพิ่มเติมอีกฮะเพราะเนี่ยมันก็เหมือนเดิมเลยเนี่ยเห็นป่ะฮะเราขุดมาแค่บล็อกเดียวแล้วเราก็วางเห็ดเนี่ยมันก็ลบประตูได้อะโอ้สงสัยเราอาจจะดวงไม่ดีฮะเดี๋ยวต้องไปหา bone meal อีกเยอะมากๆฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ ซึ่งเครื่องปั๊ม bone meal เนี่ยฮะเอาแบบง่ายๆสุดเลยนะเราต้องทำ hopper สองอันเราก็จะทำ hopper สองอันปึ้ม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 แบบนี้และหลังจากนั้นฮะเราก็ทำ composer ลักษณะแบบนี้โอเค วางกล่องเก็บของข้างล่างแบบนี้วาง hopper แบบนี้ composer แบบนี้วาง hopper ข้างบนอีกแบบนี้นั่นแหละฮะแล้วไปหาปุ๋ยมาใส่ซึ่งในกรณีนี้นี่ฮะปุ๋ยข้างหน้าของเรานี่ฮะพวกข้าวแครอทมันฝรั่งเอามาใส่ให้หมดเลยแล้วก็รู้สึกว่า oh no ของเต็มขอเก็บของในตัวแป๊บหนึ่งนะทำไมขยะมันเยอะจังเลยเนี่ยขออนุญาตฝากของไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะฝาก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 ไว้ก่อนโอเค มันเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติเหมือนกันนะฮะในการลบไอ้พวกประตูนี้เนี่ยฮะใช้ที่ขุด fortune ขุดได้เลยฮะนี่เราก็จะได้เมล็ดเยอะกว่าปกติไม่มีปัญหาเมล็ดพวกนี้เอาไปหมักปุ๋ยได้นี่ฮะเราก็จะเอาพวกเมล็ดเนี่ยฮะใส่เข้าไปในนี้แบบนี้ wheat ใส่ไปด้วยไหม ก็จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอดูก่อนเรามีพวก seed เยอะหรือเปล่าถ้าเรามี seed เยอะก็เอาไป เอ่อเคลียร์ให้เรียบร้อยแป๊บหนึ่งนะฮะเรามี seed เยอะโอ้ย seed มีเยอะมาก <laughs> และนี่ฮะ bone meal ของเรามันก็เริ่มออกมาเรื่อยๆแล้วมันอาจจะช้านิดนึงแต่ก็แบบเอาเถอะฮะมันก็มาเรื่อยๆเนี่ยดูดิค่อยๆมาโอ้ยช้า slow life เหลือเกินคือเข้าใจอารมณ์ป่ะกระดูกพวกเนี้ยฮะเราเสียดายไงกระดูกพวกเนี้ยอุตส่าห์แบบไปหามาจากพวก swampland อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอนาคตก็แบบเผื่อมีประโยชน์เก็บๆไว้ก่อนแล้วกันเนาะกระดูกอะไรอย่างเงี้ยยังแบบขี้งกอยู่อะไรอย่างงี้ไงคือแบบเข้าใจไหมเรามีพวกแบบเนี่ยผลผลิตทางการเกษตรเยอะอย่างเงี้ยก็เอามาหมักก่อนดิใช่ปะแล้วตรงเนี้ยถ้าเกิดมันช้าเกินไปเราก็ช่วยมันคลิกขวาได้กึกกึกกึกแบบนี้เห็นป่ะฮะนี่คลิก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 เออนั่นแหละกึกกึกกึก คลิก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 แบบเนี้ยฮะไปเรื่อยๆซึ่งน่าจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานอยู่พอสมควรเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ และตอนนี้ฮะเราก็ได้ bone meal มาเพิ่มอีกประมาณสามชุดนะฮะไปไปดูกันฮะว่าเราจะสามารถทำลายไอ้เจ้ากรอบประตู The End ได้หรือเปล่าฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวอีกรอบหนึ่งฮะ มาเรามาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งฮะซึ่งเหมือนเดิมฮะตรงนี้นับหนึ่งนะฮะสองแล้วเราก็วางเห็ดแดงตรงนี้ ปึ๊บโอเคทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมฮะเว้นหนึ่งบล็อกมามาคลิกขวากันฮะแล้วก็สวดมนต์ภาวนาหวังว่าเห็ดแดงมันจะโตฮะอย่าลืมฮะทุบบล็อกที่ไม่เกี่ยวข้องตรงนี้ออกให้หมดก่อนโอเคเผื่อมันจะมีโอกาสเติบโตมากขึ้นอะไรอย่างนี้ มาคลิกขวาและช่วยโตหน่อยเถอะขอร้อง please ทำไมมันไม่โตเลยอะ โตหน่อยสิลูกฮัลโหล โอ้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 เหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงโอเคโอ้ไม่นะ <laughs> ไม่ silverfish โอ้โอ้ no ไอ มันคงไม่เกิดมาเพิ่มอีกมั้งเฮ้ยแถวเนี้ยฮะมันมี silverfish ค่อนข้างเยอะไง silverfish คือปลวกนะฮะ ปลวกอะไรก็ไม่รู้อยู่ในหินเนาะแปลกดิใช้ที่ขุด silk touch ฮะไอพวก silverfish เนี่ยฮะมันจะไม่เกิดคือมันเป็นอีกหนึ่งกฎของเกมเป็นเกมที่มหัศจรรย์ฮะเกม Minecraft ขุดขุดไปก่อนเคลียร์พื้นที่ฮะเผื่อมันอาจจะต้องแบบใช้พื้นที่เยอะมั้งอ่ะไม่รู้ดิถ้าใช้พื้นที่เยอะๆอ่ะเราก็จัดให้ฮะอ่ะอ่ะอ่ะรบกวนโตในเธอขอร้องจะบอกว่าเห็นมันต่ำเกินไปมันก็ไม่น่าใช่นะเติบโตเร็วๆ ไม่โตเลยไม่โตเลยมันต่ำเกินไปเหรอมันเป็นกฎใหม่ของเกมเหรอแล้วผมไม่รู้เหรอเอ๊ะอย่างนี้ต้อง Google เนี่ยมันไม่โตเลยอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมทำไมอ๋อมันต้องเป็นบล็อกดินโอเคฉลาดมันต้องเป็นบล็อกดินนี่ไงฮะเขาเขียนอยู่นี่นี่เขาเขียนเขาเขียนเขาเขียนอยู่หายไปไหนละนี่ when bone meal ใช่ไหมก็คือบนบล็อกหญ้าบล็อกดินอะไรแบบนี้แล้วดูดูเราปลูกบน บล็อกหิน ฉลาดที่สุดในสามโลกปัญหาต่อไประดับชาติฮะเราจะไปหาดินได้จากไหนใต้ดินอะ โอ้เราเจอดินแล้วขอบคุณธรรมชาติฮะ <laughs> ธรรมชาติมอบดินมาให้เราเราก็ใช้มันซะหน่อยฮะโอ้นี่ไงเอ๊ะแต่ตัวนี้ขุดไม่น่าได้ตัวนี้ได้ไหม จิ๊บโอเคครับตัวนี้ได้รอดโถผมก็เสีย bone meal ไปตั้งเยอะแยะฉลาดจริงๆปึ๊บโอเคฮะน่าจะได้แล้วล่ะลองดูลองดูนะลองดูนะลองดูนะแปะเข้าไปแบบนี้โอเคโอเคโอเคแล้วก็แบบนี้กึกกึกกึกเออ คนฉลาดจริงๆฮะเนี่ยเห็นป่ะจริงๆเนี่ยถ้ามันจะเนี่ยถ้าบล็อกมันจะหายมันก็หายง่ายๆดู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 เห็นป่ะหายไปแล้วขอบประตูตบมือ <laughs> ผมก็นั่งงงตั้งนานว่าแบบเอ๊ะทำไมมันไม่หายสักทีอ๋อมันต้องอยู่บนบล็อกดินคือปกติเวลาเราทดสอบเนี่ยเราก็ทดสอบบนดินอยู่แล้วถูกต้องป่ะฮะคราวนี้คือพอมาอยู่ในถ้ำปุ๊บมันมันมันไม่ใช่ดินไงฮะก็ว่าทำไมมันไม่โตโอเค แหลมเลือดประสีมันดีสองแสงมันดีเด้งดึงมาดึงดึงดอดพาผมเสียเวลาไปตั้งเยอะเนี่ยเมื่อกี้ ต้องไปนั่งปั๊ม bone meal อะคิดสภาพดิโอเคยังดีนะขอขอบคุณวิกิพีเดียนะที่ทำให้เราสามารถ ไขข้อสงสัยได้ฮะโอเคด้านนี้เราเคลียร์เรียบร้อยใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราจะเคลียร์กันทุกทิศเลยโอเคป่ะฮะด้านนี้ด้วยเหมือนกันไหนๆไม่มีอะไรด้านไหนไหนๆเราก็เคลียร์แล้วอ่ะเราก็เคลียร์ให้มันครบทุกทิศเลยดีไหมหรือว่าเอาแค่ทิศเดียวก่อนเอาทิศเดียวก่อนแล้วกันเนาะเอาทิศเดียวก่อนเรามาเริ่มสร้างกันเลยแล้วกันฮะขั้นตอนแรกฮะเราจะต้องวางวานนะฮะเราต้องวาง piston ใต้ตรงนี้เลยโอเคป่ะฮะเราจะวาง piston แบบนี้มันอาจจะเล็งยากนิดนึงนี่ฮะมันจะเป็นลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคและหลังจากนั้นถัดไปฮะเราก็จะวาง slime block แบบนี้ตึมตึม เติมอ่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วฮะคือตอนเนี้ยฮะเรามีทรายแค่เพียงอันเดียวใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีทรายเพิ่มเติมอีกและไอ้เครื่องปั๊มอันนี้เนี่ยฮะไม่ใช่ปั๊มแค่ทรายได้อย่างเดียวนะสามารถปั๊มพวก gravel หรือก้อนกรวดก็ได้นะฮะปั๊มพวกคอนกรีตอะไรอย่างงี้ก็ได้สำหรับสายพวกสร้างเมืองเนี่ยไอ้เครื่องแบบเนี้ยฮะไม่ควรพลาดแล้วก็หาบล็อกดีๆนิดนึงฮะซึ่งบล็อกดีๆผมไม่มีผมขอใช้เป็น stone brick ไปก่อนแล้วกันฮะโอเคหลังจากนั้นฮะเราก็จะวาง repeater ลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะตึงตึงตึงให้สุดนะแล้วก็วาง redstone ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ปึ๊บปึ๊บวางลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคป่ะฮะเดี๋ยวขอแปะไฟนิดนึงฮะจะได้มองเห็นโอ เค ปึ๊บแบบนี้โอเคป่ะฮะก็คือ piston อยู่ตรงนี้นะแล้วก็ redstone กระโดดขึ้นมาตรงนี้นิดนึงลงฟึบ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 แบบนี้เอ๊ะและหลังจากนั้นถัดไปฮะเอาบล็อกวางข้างบนฮะกด shift และคลิกขวาฮะมันจะเป็นการวางบล็อกข้างบนลักษณะคล้ายแบบนี้ก็วาง redstone ไปอีกเช่นกันวางแค่อันเดียวพอฮะแล้วเราก็ใส่ repeater ลักษณะคล้ายแบบนี้ เออไม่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 ต้องคลิกขวานะฮะแล้วเราก็วางบล็อกแบบนี้โอเคและระบบอันนี้เนี่ยฮะมันต้องมีสวิตช์เปิดปิดดังนั้นก็อ่ะวางคันโยกหันซ้ายนิดนึงฮะรีเวอร์แบบนี้ปึ๊บปึ๊บอะไรประมาณนี้ฮะโยกลงเอาไว้ก่อนโอเคป่ะฮะถ้าไม่โยกลงเดี๋ยวมันจะทำงานแล้วสนุกสนานฮะแล้วก็ทำ redstone torch เพิ่มสักนิดนึงแบบนี้โอเคและหลังจากนั้นฮะอ่ะวาง piston ต่อจาก redstone torch มาด้านนี้โอเคหลังจากนั้นฮะก็เล slime block แบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้หลังจากนั้นฮะขึ้นไปข้างบนสักนิดหนึ่งขึ้นไปข้างบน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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตออกจากตรงนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้า slime ดูดบล็อกโอเคขออนุญาตทำทางขึ้นลงใหม่นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะได้เห็นกันง่ายๆนิดนึงโอเค ข้างบน redstone torch ตรงนี้ฮะวางบล็อกอีกหนึ่งบล็อกฮะแปะแล้วก็แบบนี้นะฮะวาง redstone repe เออวาง redstone นั่นแหละฮะคือชื่อ item มันเยอะมากเลยอ่ะแล้วก็มาวางแบบนี้กึ๊บคลิกหนึ่งครั้งจากนั้นก็วางบล็อกอีกหนึ่งบล็อกฮะคือบล็อกอะไรก็ได้แหละเอาจริงคือเดี๋ยวเวลาสร้างจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปใช้บล็อกที่ดีกว่านี้โอเคป่ะตอนนี้ณเวลานี้ผมขอปั๊มทรายให้ได้ก่อนเพราะว่าเราขี้เกียจขุดมากเลยขั้นตอนต่อไปฮะเราจะต้องวาง redstone แบบนี้อันเดียวฮะปึ๊บแล้วก็ sticky piston วางหันหน้าลงเออ <coughs> วางหันหน้าลงแบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้โอเคแค่นี้แหละฮะลองโยกคันโยกลงดู อ่า no oh no <laughs> เราทำอะไรผิดพลาดเราลืมอะไรไปหรือเปล่าใช่ผมลืมหนึ่งอย่างลืมวาง redstone torch ตรงนี้นี่นี่วางตรงนี้เออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยวาง redstone torch ตรงนี้ อ่าแค่นี้แหละฮะใช้งานได้ยัง เอิ่ม อย่างนี้คือสิ่งไม่ถูกต้องนะฮะทำไมมันมันมันต้องขยับให้หมดสิแป๊บหนึ่ง piston มันต้องทำงานทั้งหมดสิทำไมมันไม่ทำงานโอ้ยทำไมมันไม่ทำงานทำไม วางแบบนี้มั้งปึ๊บได้ไหมอ่าโอเคครับต้องวางบล็อกอ่าโอเคแปะ ใช้งานได้แล้วใช่ไหมใช่ลองดูปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อนลองดูฮะถ้าสมมุติเราวางทรายดูนะมันควรจะใช้ได้มั้งนะฮะอันนี้คือก็สร้างสดๆก็มั่วๆกันละฮะวางแบบนี้โอเคลองโยกคันโยกดูนะวึบ อ่าเห็นอะไรหรือเปล่า วิว เห็นได้เห็นได้เห็นป่ะนั่นแหละฮะเราต้องเข้าไปดูข้างในกันฮะไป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 เข้าไปข้างในเข้าเราจะเข้าไปยังไงดีเนี่ยเออนั่นแหละฮะเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างให้มันดีกว่านี้โอเคป่ะตอนนี้ขอแบบปั๊มทรายให้ได้ก่อนฮะลงไปข้างล่างเลยนะ ลงไปเลยไหมลงไปเลยฮะปิ้วไหนทรายของเราอยู่โอ้ทราย <laughs> ทรายไปนู่นแล้ว <laughs> ใช้งานได้อ่าเย่ ดังนั้นฮะวิธีแก้ไขง่ายๆฮะ ทุบตรงนี้ออกนิดนึงนะฮะทุบตรงนี้ออกมันอาจจะน่ากลัวนิดนึง แล้วก็แบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะแล้วเราก็วางไฟปึ๊บแบบนี้เดี๋ยวทรายเนี่ยฮะมันก็จะแบบมาสปอนตรงนี้แล้วหลังจากนั้นก็จะร่วงวับแบบนี้อ่ะลองดูฮะ แต่ว่าเราจะต้องกลับไปก่อนนะฮะระยะทางอีกยาวไกลยาวไกลเลยเพื่อเป็นการประหยัดเวลาทีเดียวฮะ โอเคนี่ฮะเรากลับมาที่พื้นที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วมันอาจจะดูทุเรศนิดนึงแต่ตามที่ผมบอกฮะถ้าเกิดใครค่อยๆสร้างตามเนี่ยฮะจะไม่มีปัญหาโอเคปะฮะหวังว่าจะไม่งงกันนะฮะถ้างงก็ลองพอดคลิปแล้วก็แบบย้อนกลับไปดูเนี่ยถามว่ามันสร้างง่ายไหมมันก็สร้างง่ายนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องโอเคป่ะแล้วเราจะยืนตรงนี้กันสักระยะหนึ่งถ้าเกิดสมมติใครที่เล่นกับเพื่อนนะคนนึงเนี่ยยืนที่โลกปกติโอเคป่ะอีกคนนึงเนี่ยฮะให้เข้าไปในประตูดีเอ็นแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวทรายเออนั่นแหละฮะเปิดเครื่องฮะไม่พูดมากปุ๊บอ่ะและมันก็จะเริ่มปั๊มทรายใช่ไหมฮะโอเคปั๊มทรายยุบยุบยุบรอสักแป๊บหนึ่งเราจะยืนอยู่ตรงนี้สักประมาณกี่นาทีดีฮะเอาสักประมาณหนึ่งนาทีแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บเกี่ยวผลผลิตกันโอเค เอ๊ะ เราไปเก็บเกี่ยวเลยดีกว่าฮะเราจะได้เอาทรายมาแปะตรงนี้เพิ่มเติมไงเพราะตอนเนี้ยเรามีทรายแค่เพียงก้อนเดียวใช่ไหมไปเข้าไปเลยฮะและทรายของเรานี่ไงได้มาแล้วโอเคสุดยอดจริงๆเลยและบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงเล่นคนเดียวแล้วมันไม่เห็นมีทรายมาเกิดเพิ่มเติมคือเข้าใจไหม กฎของ Minecraft เนี่ยถ้าเกิดไม่มีผู้เล่นตรงไหนเนี่ยฮะ map มันจะไม่โหลดเข้าใจไหมซึ่งวงจรตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีผู้เล่นใช่ไหมดังนั้นคือ map มันก็จะไม่ทำงานนั่นแหละฮะวงจรก็ไม่ทำงานนั่นแหละคือต้องเล่นกับเพื่อนฮะแล้วเครื่องปั๊มทรายอันนี้เนี่ยฮะจะดีมากๆเออใช่ทำไมเราไม่เอาเตียงไปนอนใช่ป่ะคือนอนตรง stronghold นั้นน่ะเออฉลาดจริงๆไปเอาเตียงไปนอนเออแป๊บนึงนะฮะเอาเตียงไปนอนโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหล็กไปด้วยฮะเราจะทำ hopper มันจะได้แบบเออเก็บเกี่ยวทรายให้เราอัตโนมัติอะไรอย่างนี้ไงทำ hopper ไปด้วยเฮ้ hopper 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 ทำกล่องเก็บของวุดนะฮะวืดจึ๊บแล้วก็ทำ hopper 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 แล้วก็ทำกล่องเก็บของจึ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 งวืดปึ๊บโอเคฮะไป คือจริงๆกล่องเดียวเนี่ยมันไม่พอหรอกแต่ก็แบบเออทดลองใช้ระบบไปก่อนอะไรอย่างงี้ไงแล้วเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยฮะเราจะต้องทำเครื่องปั๊มทรายให้ครบหมดทุกทิศเลยคือตอนเนี้ยเราทำแค่เพียงทิศเดียวถูกต้องป่ะฮะเราทำแค่เพียงแบบ เออแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเดินเข้าประตูก่อนเดี๋ยวอธิบายเนี่ยฮะเครื่องปั๊มทรายของเราเนี่ยเราทำแค่เพียงทิศเดียวตรงนี้ถูกต้องป่ะฮะเออหยุดเครื่องแป๊บหนึ่งหยุดเครื่องแป๊บหนึ่งโอเคฮะวางทรายเพิ่มเติมแบบนี้แบบนี้โอเค และตอนเนี้ยมันก็จะปั๊มไอเทมเร็วเป็นสามเท่าถูกต้องป่ะฮะและขณะเดียวกันเราก็ทำเครื่องปั๊มในทิศนี้ก็ได้ในทิศนี้อีกก็ได้ในทิศนี้อีกก็ได้มันก็จะเร็วขึ้นเป็นสี่เท่าคือแบบคิดสภาพนะในหนึ่งวิในหนึ่งวินาทีเนี่ยเราจะได้ทรายกี่ก้อนอ่ะอันเนี้ยสามสามสามสองหกสามเก้าในหนึ่งวินาทีเนี่ยเราก็ได้ทรายสิบสองก้อนคือแบบเยอะนะสามารถใช้ในการทำอะไรได้อีกเยอะมากๆเลยโอเคนี่ไงปั๊มทรายยุบ ยุบ ยุบ ยุบนั่นแหละฮะสวยงามซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตปั๊มทรายแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งเยอะๆเลยเพื่อเป็นการประหยัดเวลา <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ แล้วเราก็ปั๊มทรายมาสักระยะหนึ่งฮะแล้วตอนนี้เราก็ได้ทรายมาแล้วอู้ดูดิฮะเราได้ทรายมาเยอะมากๆเลยฮะก็เนี่ยมันกำลังเก็บเรื่อยๆก็ทรายพวกนี้เนี่ยฮะจะเอาไปทำอะไรก็ได้โอเคป่ะฮะก็จะไปเผาเป็นกระจกก็ได้เอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าของผมเนี่ยฮะเดี๋ยวจะเอาทรายตรงนี้เนี่ยฮะไปถมพวก Ocean Monument โอเคป่ะฮะวิหารใต้น้ำซึ่งก็เดี๋ยวในคลิปถัดๆไปเนี่ยฮะเราจะมาเริ่มทำ Ocean Monument กันฮะยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมเราก็ปั๊มทรายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นคลิปนี้ครับน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบคลิปไหมครับเอาชีวิตรอดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย